Oopsie ทุกคนไม่ต้องตกใจ ไม่ต้องตกใจ เครื่องนี้ ไอ พี หกสิบเก้า Pro นะคะ ยกขึ้นมาจากน้ำแบบนี้ กดใช้งานต่อได้ปกติ ปุ๊บ ทัชแบบมือเปียกได้ด้วย เห็นแล้วใช่ไหมคะว่า realme C แปดห้า ห้าจี เครื่องนี้ตกน้ำไปไม่เป็นไรแน่นอนนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาบอกเลยว่ามาพร้อมกับสโลแกน Duo Ultra นะคะ ก็คือ Ultra ทั้งในเรื่องของการกันน้ำและ Ultra ทั้งในเรื่องของแบตเตอรี่ค่ะทุกคน ฉะนั้นเดี๋ยววันนี้นะคะแอมจะพาทุกคนเนี่ยมาเริ่มรีวิวพร้อมๆกันเลยนะคะ อย่างแรกนะคะที่อยากจะพูดถึงถ้าทุกคนจะซื้อนะก็จะมีสอง option ให้เลือกก็คือมีสองสีค่ะ มีสี Peacock Green นะคะ ก็คือสีเหมือนกับนกยูงตามชื่อสีเขาเลยค่ะ แล้วก็อีกสีหนึ่งอันนี้จะเป็นสีที่แอมได้มารีวิวนะคะ ก็คือสี Parrot Purple ค่ะ สวยทั้งสองสีแล้วก็จะมีแบบดีไซน์ฝาหลังที่ดูมีลูกเล่นเหมือนกับขนนกด้วยนะคะ คือดูสวยมากๆ แล้วก็จะมีตัวไฟบริเวณด้านหลังด้วยค่ะ ตัวกล้องก็มีการออกแบบให้ดูโดดเด่นสวยงามดี บริเวณฝาหลังตัวเครื่องนะคะ ลักษณะฝาหลังจะมีความลงโค้งเล็กน้อยเพื่อให้ตัวเครื่องเนี่ยดูพรีเมียม แล้วก็ในอีกแง่หนึ่งแอมมองว่าเวลาจับถือใช้งานเนี่ยขอบตัวเครื่องมันไม่บาดมือเรา แล้วก็จับถือได้ง่ายมากขึ้นค่ะ ทีนี้สิ่งที่แอมรู้สึกว่าแอมประทับใจมากๆเลยก็คือเครื่องนี้เนี่ยเอาจริงๆน้ำหนักเพียงแค่ สองร้อยสิบห้า กรัมเท่านั้น แต่ทุกคนอย่าลืมว่าเครื่องนี้มาพร้อมกับแบตเตอรี่ที่มีความ ultra ค่ะ ทุกคนก็คือให้ความจุแบตเตอรี่มาเยอะนั่นแหละ ทุกคนอาจจะคิด ห้าพัน ก็เยอะแล้วไหมอืมก็เยอะใช่ค่ะ แต่ว่าเครื่องนี้มากกว่านั้น หกพัน หรอ อืม ก็เยอะนะ หกพัน แต่ว่าเครื่องนี้มากกว่านั้นอีกค่ะทุกคน รุ่นนี้ให้ความจุแบตเตอรี่มาถึง เจ็ดพัน มิลลิแอมป์ฉะนั้นคุณใช้ได้เกินวันแน่นอน แล้วก็ใช้แบตเตอรี่ได้แบบจุใจมากๆค่ะ จุดเด่นของแบตเตอรี่เองเนี่ยไม่ใช่ในเรื่องของแบตเตอรี่เยอะเท่านั้นนะคะ ก็จะมีในเรื่องของความปลอดภัยของการชาร์จ แล้วก็สุขภาพของตัวแบตเตอรี่ที่ก็เป็นจุดเด่นของเครื่องนี้ด้วยนะคะ แต่เดี๋ยวแอมไล่ไปทีละข้อนะคะ อย่างแรกเนี่ยในเรื่องของความจุ เจ็ดพัน มิลลิแอมป์ถ้าพูดให้เห็นภาพนะ ตอนที่แอมลองทดสอบใช้งานเครื่องนี้ค่ะทุกคนคือก็ใช้ไปทั้งวันนี่แหละ แต่ว่าใช้ไปหมดวันแล้วปกติโทรศัพท์มือถือทั่วๆไปมันก็น่าจะอยู่เหลือประมาณแบบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเครื่องนี้ยังเหลืออยู่แบบประมาณ ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยค่ะทุกคน ฉะนั้นแอมก็เลยมองว่าเครื่องนี้เนี่ยน่าจะตอบโจทย์คนที่อาจจะไม่มีโอกาสได้ชาร์จแบตบ่อยๆในระหว่างวัน ต้องการโทรศัพท์มือถือที่แบตอึดหน่อยนะคะ แล้วก็เครื่องนี้กันน้ำได้ด้วย แอมก็เลยคิดว่าน่าจะเหมาะกับพี่ๆไรเดอร์ค่อนข้างมากค่ะ เพราะว่าอย่างบางคนเนี่ยวิ่งงานทั้งวันใช่ไหม แล้วก็บางทีโอเคโทรศัพท์อาจจะมีถือติดตัว แล้วก็ส่วนใหญ่แอมก็จะเห็นว่าเขาก็จะติดไว้ที่แฮนด์ของจักรยานยนต์ใช่ไหมคะ การชาร์จแบตระหว่างวันน่าจะเป็นเรื่องที่ยาก แล้วก็ช่วงนี้ก็หน้าฝนด้วยเนาะจะหยิบมาชาร์จแบตมันก็คงจะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ เครื่องนี้ก็จะได้ข้อดีในเรื่องของแบตอึด แล้วก็ในเรื่องของการกันน้ำตอบโจทย์การใช้งานในด้านนี้ค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเทียบกับในตระกูลของ Realme ใน C Series เนี่ยต้องบอกว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่แบตให้มาความจุเยอะมากที่สุด ก็เลยใช้งานได้ตลอดทั้งวันโดยที่ไม่ต้องกังวลในเรื่องของแบตหมดค่ะ นอกจากนี้นะคะก็จะมีในเรื่องของสุขภาพแบตเตอรี่ค่ะที่ต้องบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยเขาได้รับการการันตีว่าสามารถใช้งานเนี่ยขั้นต่ำคือประมาณ หก ปีค่ะทุกคน อันนี้ก็ต้องอยู่ที่การใช้งานของเราด้วย ถ้าเราถนอมได้ดีมากกว่านี้ก็จะอยู่ได้ยาวนานมากยิ่งขึ้นค่ะ แต่ว่าโดยรวมแล้วทาง Realme เนี่ยบอกว่าต่ำๆเนี่ยคือ หก ปีนะคะ ก็มั่นใจในเรื่องของการใช้งานได้เลย รวมทั้งก็จะมีในเรื่องของการชาร์จแบตด้วยค่ะ ที่จะมีระบบบายพาสนะคะที่ช่วยในเรื่องของการถนอมเมนบอร์ดไม่ให้เสียหายจากความร้อนขณะที่เราชาร์จไฟค่ะ ช่วยยืดอายุของอุปกรณ์ของเราให้ใช้งานได้ยาวนานมากที่สุดค่ะ แล้วก็แบตเตอรี่ตัวนี้ค่ะสามารถใช้ได้ครอบคลุมนะคะ อุณหภูมิที่หลากหลายค่ะทุกคนอย่างบ้านเราเนี่ยเป็นเมืองร้อน อย่างหน้าร้อนเนี่ยบางทีโอเค อุณหภูมิมันอาจจะประมาณ สามสิบแปด แต่ feel like มันเหมือนแบบ สี่สิบห้า องศาทุกคน ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะครอบคลุมนะคะ ตั้งแต่อุณหภูมิที่เป็นลบยี่สิบ ไปจนถึง ห้าสิบสาม องศา ฉะนั้นถ้าคุณแบบวิ่งงานในสภาวะที่มันร้อนๆนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลว่าแบตเตอรี่เนี่ยจะมีปัญหาหรือว่าแบตเตอรี่อาจจะระเบิดมีปัญหากลางทางนะคะ ก็บ้านเราไม่น่าจะเกิน ห้าสิบสาม องศาอยู่แล้ว ก็น่าจะมั่นใจในเรื่องของการใช้งานได้เลยค่ะอีกอย่างหนึ่งค่ะที่แอมชอบค่ะทุกคนพอเครื่องนี้เนี่ยเขาให้ความจุแบตเตอรี่มาเยอะ เขาก็แอบทำหน้าที่แบบ power bank ได้ด้วยนะ ก็คือการจ่ายไฟย้อนกลับให้กับอุปกรณ์อื่นนะคะ อยู่ที่ หกจุดห้า วัตต์ค่ะทุกคน ถ้าอย่างเป็นโทรศัพท์มือถือเครื่องอื่นเนี่ยอาจจะชาร์จได้ประมาณครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นพวกอุปกรณ์หูฟังบลูทูธอย่างแอมเนี่ยชอบลืมชาร์จแบตหูฟังบลูทูธมากๆ แล้วเวลาออกไปไหนก็ค่อนข้างลำบากค่ะ ตัวนี้เนี่ยชาร์จหูฟังบลูทูธได้เป็น สิบ ครั้งเลยนะคะ ซึ่งแอมมองว่านอกจากเป็นโทรศัพท์มือถือแล้วเนี่ยก็เหมือนเรามี power bank อยู่ในตัวด้วยค่ะ แล้วก็อีกข้อหนึ่งที่อยากพูดถึงค่ะทุกคนก็คือในเรื่องของการกันน้ำแล้วก็ในเรื่องของตัวเครื่องเนี่ยที่ต้องบอกว่าแข็งแรงทนทานนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาได้รับการการันตีระดับ military grade ค่ะ ก็คือได้รับการการันตีระดับทางการทหารว่าตัวเครื่องเนี่ยแข็งแรงแน่นอนนะคะทุกคน ซึ่งอันนี้มันก็จะเป็นข้อดีกับพี่ๆไรเดอร์มากๆที่ต้องการเครื่องที่มันค่อนข้างทนทานหน่อย แต่จริงๆแอมก็มองว่ามันก็เหมาะกับทุกเพศทุกวัยนะ อย่างตอนแอมแบบสมมติว่าแอมเด็กๆหน่อยตอนเด็กๆแอมเป็นคนที่ค่อนข้างซุ่มซ่ามมากๆ ถ้าอุปกรณ์ที่มันค่อนข้างแข็งแรงทนทานทนต่อการใช้งานเนี่ยก็จะเหมาะกับการใช้งานของแอมมากๆเลยค่ะทุกคน พอโตขึ้นก็ถนอมมากขึ้นอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะก็จะมีในเรื่องของการกันน้ำกันฝุ่นนะคะ แล้วก็กันน้ำในระดับ ไอ พี หกสิบเก้า Pro ซึ่งปกติในโทรศัพท์มือถือทั่วๆไปเราก็จะเห็นกันอยู่ว่ามีระดับ ไอ พี หกสิบเก้า แต่อันนี้อัพขึ้นมาอีกเป็น ไอ พี หกสิบเก้า Pro นะคะทุกคน ซึ่งก็จะกันได้หลากหลายมากๆ ไอตกลงไปในสระน้ำนะคะ อันนี้กันน้ำได้อยู่แล้วนะคะ หรือว่าจะเป็นแบบน้ำที่มาจากสายฝน อันนี้ก็กันได้แน่นอนชัวร์ๆนะคะ เครื่องแรงดันน้ำฉีดมาที่เครื่องก็สามารถกันได้ หรือว่าไอน้ำในอุตสาหกรรมอะไรแบบนี้ก็สามารถกันได้สำหรับเครื่องนี้ค่ะ แล้วก็ สามารถกันพวกของเหลวได้แบบ สามสิบหก ชนิดค่ะทุกคน ตอนแรกแอบเข้าใจว่ากันได้แค่น้ำแบบปกติทั่วๆไป แต่ว่าของเหลวแบบอื่นก็สามารถกันได้ ซึ่งตอบโจทย์แอมมาก บางทีแบบล้างจานตกลงไปในแบบน้ำในซิงค์ ตกลงไปในเครื่องซักผ้าประจำเลยนะคะ ตัวนี้พวกน้ำยาล้างจาน น้ำยาซักผ้า น้ำยาอาบน้ำกันได้ พวกอาหาร ไวน์ น้ำมัน นม อะไรแบบนี้กันได้ค่ะ อันนี้ต้องไปอ่านเพิ่มเติมนะว่า ไอ พี หกสิบเก้า เนี่ยกันอะไรได้บ้าง แต่หลักๆเนี่ยประมาณนี้ค่ะ แล้วก็มันจะมีพวกความสูงกำหนดอยู่ว่า โอเค ตกได้ประมาณ สามสิบ นาที ไม่เกิน หนึ่ง เมตรนะ ถ้าเป็นพวกน้ำยาเหล่านี้ ซึ่งแอบมองว่าถ้าคุณแบบทำครัวอยู่ซิงค์มันก็ไม่ได้ลึกเกิน หนึ่ง เมตรอยู่แล้วค่ะ ก็อันนี้ก็จะเหมาะสมกับการใช้งานในชีวิตประจำวันเรียวๆของเรามากๆนะคะ บางคนอาบน้ำไป เปิดเพลงไปใช่ไหม เปิดน้ำร้อนอีก มีไอน้ำอีก มียาสระผมอีกนะคะ ตัวนี้ก็จะหายห่วงในด้านของการใช้งานค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่แอมรู้สึกว่าน่าจะตอบโจทย์พี่ๆไรเดอร์นะคะ ทุกคนก็คือตัวนี้เนี่ยมันจะมี เอ ไอ ที่เข้ามาช่วยตัวเครื่องเวลาที่เราใช้งานข้างนอกอาคาร ตอบโจทย์มากๆก็คือในเรื่องของความร้อนตัวนี้เนี่ยมันจะสามารถทนในเรื่องของความร้อนได้อย่างที่แอมบอกไปเมื่อสักครู่นี้แล้วว่าสูงสุดเลยคือ ห้าสิบสาม องศาประมาณนี้ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือในเรื่องของการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต ที่เวลาเราเชื่อมต่อข้างนอกอาคารเนี่ยตัวนี้ก็จะเชื่อมต่อเครือข่ายต่างๆได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็มีประสิทธิภาพที่ดีมากๆนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าอันนี้มีผลนะ เปิดแอปรับงานมาเน็ตไม่ต่อเน็ตไม่โหลด เปิด จี พี เอส มา จี พี เอส ไม่โหลดพาไปมั่วซั่วเนี่ยมันก็ทำให้งานเรากระทบอยู่ประมาณหนึ่งค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นในเรื่องของลำโพง บางทีเราแบบเสียบไว้ที่แฮนด์ใช่ไหม เราก็ไม่ได้ใส่หูฟังใช่ไหม เราก็เปิดลำโพงคุยกับลูกค้า ถึงแล้วครับ แล้วแบบลำโพงมันไม่ได้ยินจะทำยังไง แต่ว่าตัวนี้ไม่มีปัญหานะ เพราะว่าลำโพงของเขาเนี่ยสามารถเร่งความดังไปได้สูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าดังมากๆเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็มาดูในเรื่องของหน้าจอกันบ้างดีกว่านะคะ หน้าจอของเครื่องนี้ค่ะ จะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดแปด นิ้ว ซึ่งมีขนาดที่ใหญ่มาก แล้วก็มองเห็นได้อย่างชัดเจนค่ะ มีข้อสังเกตให้นิดนึงก็คือเครื่องนี้มาพร้อมกับจอที่เป็น เอช ดี plus อันนี้ต้องพิจารณาตอนที่ทุกคนซื้อด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะมาพร้อมกับสีสันหน้าจอที่ส่วนตัวแอมมองว่าจอสวยนะ ขอบจอไม่ได้หนามากจนเกินไปค่ะ ง่ายต่อการใช้งานแล้วก็มองเห็นได้อย่างชัดเจนนะคะ รวมทั้งหน้าจอตัวนี้ค่ะ สิ่งที่แอมชอบมากๆจะเป็นในเรื่องของความสว่างค่ะ ถ้าเกิดว่าใช้งานข้างนอกอาคารเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยความสว่างสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย นิตค่ะ คืออย่างตอนนี้ค่ะทุกคนแอมใช้งานข้างในอาคารใช่ไหม แอมก็เปิดความสว่างไว้แค่แบบน้อยมากๆทุกคนแค่นี้เองไม่ถึงหนึ่งส่วนสี่ ถ้าเกิดว่ามองเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็จะประมาณหนึ่งส่วนสี่ของบาร์ความสว่างเท่านั้นเองนะคะ แค่นี้ก็สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนเลยค่ะทุกคน ถ้าจำเป็นจะต้องไปใช้งานข้างนอกอาคารก็เพียงแค่ ดันความสว่างขึ้นมาอีกนิดนึงก็สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน ไม่ต้องกังวลในเรื่องของการใช้งานด้านนี้เลยนะคะ ทีนี้ในเรื่องของการดูหนังฟังเพลงเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ส่วนตัวแอมมองว่าหน้าจอเนี่ยถึงแม้อาจจะไม่ได้คมมาก แต่ว่าในด้านของการดูหนังฟังเพลงก็ถือว่ายังไม่ได้แย่นะคะทุกคน เพราะว่าสีสันหน้าจอสวยนะคะ แล้วก็หน้าจอเองก็มาพร้อมกับความสว่างที่สว่างมากๆนะคะ รวมทั้งตัวนี้เนี่ยลำโพงอย่างที่บอกว่าดังมากๆเลยนะคะ สามารถดันไปได้สูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แต่ว่าจะให้ลำโพงมาเป็นตัวเดียวนะคะ ถึงแม้ว่าจะดังแต่ว่าทิศทางอาจจะสู้ลำโพงที่เป็นสเตอริโอไม่ได้ค่ะ ก็จะทิ้งไว้ให้เพื่อนๆทุกคนเป็นอีกหนึ่งข้อสังเกตในเรื่องของการซื้อมาใช้งานนั่นเองค่ะ ซึ่งเวลาดูหนังฟังเพลงเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูแล้วก็ไปชมพร้อมๆกันเลย ในด้านของ performance ของตัวเครื่องกันบ้างนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับชิปเซตจากทาง MediaTek ในรุ่น MediaTek Dimensity หกพันสามร้อย ค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับ แรม นะคะ สเปคที่แอบมารีวิวเนี่ยเป็น แรม แปด รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์นะคะ จริงๆก็ แรมเยอะ รอมเยอะ เหมาะกับการใช้งานในระยะเวลาที่ยาวนานหน่อยนะคะ ซึ่งเครื่องนี้ก็เหมาะสมดีค่ะ ในด้านของการใช้งานทั่วๆไปนะคะ ต้องบอกว่าลื่นไหลมากๆสำหรับการใช้งานโซเชียลมีเดียนะคะ Facebook TikTok นะคะ ดูหนังฟังเพลงผ่านทางแอปพลิเคชันสตรีมมิ่งทำได้อย่างไม่มีปัญหา แอปพลิเคชันช้อปปิ้งออนไลน์หรือว่าจะรับออเดอร์ไรเดอร์ต่างๆนะคะ ตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้อย่างลื่นไหลค่ะ แล้วก็ในด้านของการเล่นเกมค่ะ ขอเป็นเกมที่กินสเปคไม่หนักมากจนเกินไป ก็คือเป็นเกมที่เป็นเกมออนไลน์ทั่วๆไป หรือว่าเป็นเกมที่เราโหลดมาแล้วปรับตั้งค่าให้เหมาะสมกับตัวเครื่องอีกทีนึงค่ะ เดี๋ยววันนี้จะลองทดสอบทั้งหมด สอง เกมด้วยกัน ก็คือ พับจี แล้วก็ อาร์ โอ วี ค่ะ ซึ่งต้องบอกว่า พับ จี เนี่ยถ้าปรับประมาณสมดุลเนี่ยเล่นได้ลื่นไหลมากๆ และ อาร์ โอ วี เองนะคะ สามารถเปิด frame rate สูงได้ค่ะ แล้วก็ปรับกราฟิกเป็นสูงได้ เล่นได้ smooth ลื่นไหลเช่นเดียวกัน มาดูที่ตัวกล้องกันบ้างนะคะ คือเขาไม่ได้เน้นแค่แบบโอ้โหแบตอึดแบตทนตัวเครื่องสมบุกสมบันอย่างเดียวนะคะ จริงๆตัวกล้องเนี่ยก็มีลูกเล่นมาให้แบบจัดเต็ม แล้วก็มีพวกฟีเจอร์ เอ ไอ ในด้านของการแต่งภาพมาให้เราใช้งานแบบไม่กักด้วยสำหรับตัวนี้นะคะ คือตัวนี้เนี่ยเขามาพร้อมกับตัวกล้องค่ะ กล้องหลังเนี่ยเป็นกล้อง เอ ไอ ห้าสิบ ล้านพิกเซล ใช้เป็นเซ็นเซอร์ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ แปดห้าสอง นะคะ ก็คือตัวกล้องถ่ายออกมาได้ดูคมชัดสวยงามดีนะคะสำหรับตัวนี้ แล้วก็กล้องหน้าค่ะจะมาพร้อมกับกล้องหน้าความละเอียดอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลค่ะ ซึ่งโหมดการใช้งานในด้านของการถ่ายภาพ หรือว่า process หลังถ่ายภาพเนี่ยจัดเต็มมากๆ เดี๋ยวเรามาไล่ใช้งานกันเลยค่ะ ซึ่งในการใช้งานตัวกล้องปกติทั่วๆไปนะคะ คุณก็ถ่ายได้แบบหลากหลายสถานการณ์มาก แต่ที่แอมชอบมากๆก็คือทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังของเครื่องนี้สามารถถ่าย live photo ได้ทั้งคู่เลยค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ตัวกล้องหลังกันก่อนเลยนะคะ กล้องหลังของเครื่องนี้นะคะ ก็ถ่ายได้หลากหลายระยะค่ะ ทุกคนจะเป็น หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ ไปมากสุดที่ สิบ เอ็กซ์ ก็ได้ สามารถซูมได้เลย มีโหมด Beauty มาให้เราใช้งานนะคะ มีฟิลเตอร์สีมาให้เราใช้งาน แล้วก็มีฟิลเตอร์พิเศษ ซึ่งจะเป็นฟิลเตอร์แสงที่มีความฟุ้งๆ สวยๆ ดูแบบละมุนละมุนหน่อยมาให้เราใช้งานด้วยค่ะ แล้วก็ถ้าอยากปรับในเรื่องของ F เพิ่มเติมก็คือหน้าชัดหลังเบลอ ให้เลื่อนไปใช้เป็นโหมดคนหรือว่าโหมด Portrait ค่ะ ตรงนี้เราก็จะสามารถปรับในเรื่องของ F นะคะ ระยะความชัดตื้นชัดลึกนะคะ สามารถปรับได้ตามที่เราต้องการเลย ปรับในเรื่องของความ Beauty ได้เช่นเดิม แล้วก็ปรับในเรื่องของฟิลเตอร์สีได้เช่นเดิม แล้วก็ในเรื่องของฟิลเตอร์พิเศษอย่างฟิลเตอร์แสงฟุ้งๆ สามารถใช้งานในโหมด Portrait ได้เช่นเดียวกันค่ะ นอกจากโหมดนี้นะคะ ก็จะมีเป็นโหมด Street มาให้เราใช้งานค่ะ แล้วก็จะมีพวกฟิลเตอร์แสงต่างๆ ที่แตกต่างจากในโหมดปกติทั่วๆไปนะคะ ตัวนี้ก็จะทำให้ลูกเล่นของการถ่ายภาพของเราเนี่ย มันมีสีสันที่แบบดู street มากขึ้นค่ะ โหมดกลางคืนมีมาให้ใช้งานเช่นเดียวกันสำหรับเครื่องนี้ สามารถเลือกระยะการซูมเข้าซูมออกได้ค่ะ แล้วก็มีฟิลเตอร์สีสันนะคะสำหรับโหมดกลางคืน เป็นฟิลเตอร์พิเศษเฉพาะเลยนะ แยกจากตัวโหมด street แล้วก็แยกจากโหมดปกติค่ะ มาให้เราใช้งานเพิ่มเติมด้วย ทีนี้มาดูในส่วนตัวกล้องหน้ากันบ้างค่ะ แอมชอบมากที่เขาใส่โหมด Beauty มาให้เราทั้งในโหมดกล้องหน้าปกติ กล้องหน้า Portrait นะคะ หรือว่าในส่วนของตัวกล้องหน้าที่เป็นโหมดกลางคืน ก็คือใส่ให้หมดไม่ต้องกังวลว่าหน้าเราจะไม่สวย แล้วปรับ detail ได้เยอะค่ะทุกคนก็คือจมูกโด่งหน้าเล็กนะคะ แล้วก็ในเรื่องของตาโต ดวงตาศีรษะ เมคอัพต่างๆ ก็คือปรับได้หมดเลยตามที่เราต้องการโดยที่ไม่ต้องไปโหลดแอปพลิเคชันเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็อย่างในโหมดปกติค่ะ ก็จะมีพวกฟิลเตอร์เหมือนกับตัวกล้องหลังให้ใช้งาน ฟิลเตอร์แสงพิเศษที่เป็นแสงฟุ้งๆ ในส่วนของตัวกล้องหน้า ก็มีมาให้เราเล่นเช่นเดียวกันค่ะ ในเรื่องของการถ่ายวิดีโอกันบ้างนะคะ ตัวนี้สามารถถ่ายวิดีโอนะคะ ได้ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี ค่ะ ทั้งตัวกล้องหน้าและตัวกล้องหลังนะคะ โดยที่จะมีพวกโหมดลูกเล่นมาให้เราใช้งานเพิ่มเติมด้วย อย่างเช่นฟิลเตอร์แสงหรือว่าโหมด Beauty ค่ะ แต่แน่นอนว่าถ้าเปิดใช้งานอย่างโหมด Beauty แบบนี้ค่ะ ความละเอียดของวิดีโอก็จะถูก drop ลงมาอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ค่ะ ซึ่งวิดีโอถ่ายออกมาเป็นอย่างไร เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลย ถ่ายภาพเสร็จแล้วมาแต่งภาพกันดีกว่าค่ะ อาจจะคิดว่าอืมโหลดแอปหรอไม่ใช่ ภายในตัวเครื่องมี เอ ไอ ให้ใช้เยอะมากๆนะคะทุกคนแล้วก็หนึ่งตัวแรกเลยที่อยากให้ใช้กันก็คือ เอ ไอ Edit Genie ค่ะ ปกติเราก็จะต้องมานั่งแบบเขียน prompt เพื่อให้ เอ ไอ แต่งภาพให้เราใช่ไหมคะ ก็ต้องเข้าแอปเพิ่มเติม แต่ว่าอันนี้เราสามารถใช้ เอ ไอ ในตัวเครื่องทำในลักษณะแบบนี้ก็ได้ค่ะ เข้าไปที่รูปของเรานะที่ต้องการแต่งกด เอ ไอ Edit Genie ค่ะ ตัวนี้พอเข้าไปแล้วเนี่ยจริงๆเราสามารถให้เขาเขียน prompt โดยใช้คำสั่งเสียงก็ได้นะ หรือว่าถ้าคิดไม่ออกค่ะ ให้ เอ ไอ สั่งตัวเองอีกทีหนึ่งก็คือให้ เอ ไอ เนี่ยแนะนำการแต่งรูปนี้ให้เราก็ได้ เราก็กดไปที่ไอเดียตรงนี้ เอ ไอ ก็จะทำการเขียน prompt สั่งตัวเองเลย แล้วก็แต่งรูปนี้นะคะ จากเดิมที่ถ่ายจากตัวเครื่องเนี่ยออกมาสวยอยู่แล้ว ให้มันยิ่งดูสวยขึ้นกว่าเดิมไปอีกค่ะ นอกจาก เอ ไอ Edit Genie นะคะ ก็จะมี เอ ไอ ตัวอื่นอีก อย่างเช่น เอ ไอ Eraser ค่ะ ก็คือ เอ ไอ ที่เป็นยางลบ ช่วยลบวัตถุที่เราไม่ต้องการนะคะ ให้ติดอยู่ในภาพ หรือว่าลบคนออกจากภาพก็ได้ค่ะ อันนี้ก็สะดวกต่อการใช้งานมากๆ หรือว่าจะเป็น เอ ไอ Clarity นะคะ อันนี้แอมก็ชอบเช่นเดียวกัน เพราะว่าทำให้ภาพเดิมที่เราถ่ายมาเนี่ย มันยิ่งคมชัดมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมไปอีกค่ะอีกอันนึงนะคะที่แอมชอบใช้บ่อยมากๆ เวลาที่แบบบางทีแอมเอารูปสมัยเด็กมาถ่ายรูปปุ๊บแล้วก็จะรู้สึกว่ารูปมันไม่ค่อยชัดเลยมันดูเบลอๆนะคะ หรือว่าบางทีเราถ่ายรูปมาแล้วรู้สึกว่ารูปนี้มันยังแบบเบลออยู่เลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยเราสามารถใช้ตัว เอ ไอ Unblur แก้ไขรูปภาพให้กลับมาคมชัดได้ด้วยค่ะ ในด้านของการใช้งานตัวเครื่องทั่วๆไปนะคะ ตัวนี้เนี่ยหน้าตา ยู ไอ ของเขาก็มีหลายส่วนที่น่าใช้งานนะคะ อย่างเช่น หน้าตาตัว ยู ไอ ที่เป็นตัวคำสั่งลัดด้านบนเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นกระจก fluid ซึ่งแอมมองว่าดูสวยงามดีนะคะ Wallpaper เองเนี่ยมันก็จะมีความแบบสมมติเราตั้ง Wallpaper ที่เขาให้มา มันก็จะมีความลึกเป็นระยะแบบตื้นกลางแล้วก็ลึกมากที่สุด ซึ่งแอมมองว่ามันทำให้ตัวเครื่องเนี่ยยิ่งดูสวยมากยิ่งขึ้นเวลาที่เราปิดหน้าจอแล้วก็เปิดขึ้นมาเห็น wallpaper ค่ะ นอกจากความสว่างของหน้าจอนะคะที่สว่างมากๆแล้ว ตัวนี้ยังมีฟีเจอร์ outdoor ที่แบบใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพมากกว่าเดิมอีกนะ ในส่วนของหน้าจอนะ ถ้าเกิดว่ามือคุณเปียกอยู่ คุณสามารถสัมผัสหน้าจอได้นะคะ บางทีล้างจานอยู่อ่ะแล้วก็อยากแตะหน้าจออันนี้สามารถทำได้บนเครื่องนี้เลยค่ะ ซึ่งมือถือบางเครื่องจะไม่สามารถทำในลักษณะแบบนี้ได้ค่ะ หรือว่าจะเป็นหน้าจอนะคะที่รองรับการใช้งานขณะที่สวมใส่ถุงมือนะคะ บางคนแบบอ่ะพี่ๆไรเดอร์ก็ได้บางคนเขาใส่ถุงมือขับรถด้วยนะคะ ก็จะสามารถสัมผัสที่หน้าจอได้ตามปกติค่ะ อีกอย่างหนึ่งสงกรานต์ใส่เคสกันน้ำที่เป็นพลาสติกอยู่กดหน้าจอไม่ได้ แต่ว่าอันนี้กดได้นะคะทุกคน เครื่องนี้จะเป็นเครื่องที่ใส่เคสไปแล้วก็ใช้งานได้ตามปกติค่ะ ในเรื่องของการชาร์จแบตกันบ้างนะคะ ตัวนี้แบตเตอรี่ เจ็ดพัน มิลลิแอมป์นะคะ มาพร้อมกับการรองรับการชาร์จเร็วอยู่ที่ สี่สิบห้า วัตต์ค่ะ ก็จะทำให้การชาร์จแบตเตอรี่ที่มีความจุแบบนี้นะคะ ไม่ต้องรอนานมากจนเกินไปค่ะ แล้วก็สุดท้ายค่ะก็คือเครื่องนี้รองรับการใช้งาน ห้าจี ค่ะ ถ้าคุณเป็นคนที่จะต้องใช้งานข้างนอกอาคารบ่อยๆ อย่างเช่น พี พี Rider นะคะ ต้องการอินเทอร์เน็ตที่เร็วหน่อย ตัวนี้ก็จะตอบโจทย์มากๆค่ะ ถึงแม้ว่าจะไม่มี Wi-Fi เราก็สามารถใช้อินเทอร์เน็ตแบบเร็วแรงได้เลยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับ realme C แปดห้า ห้าจี นะคะ ที่แอมนำมารีวิวให้ทุกคนได้ชมกันในวันนี้นะคะ ก็ย้ำกันอีกรอบว่ารุ่นนี้มี สอง สีด้วยกันค่ะ ก็คือสี Peacock Green ค่ะ แล้วก็สี Parrot Purple ค่ะ สามารถเลือกได้ตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ สวยทั้ง สอง สีเลยค่ะ แล้วก็เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่มีคำถามอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับรุ่นนี้ สามารถเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้นะคะ ยังไงเดี๋ยววันนี้แอมคงจะต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คลิปนี้ กด subscribe ให้ช่องของเราด้วย สวัสดีค่ะ